กิจการบทที่สองข้อสามสิบเอ็ดบอกว่าพระเจ้าไม่ทรงละพระองค์ไว้ในแดนคนตายทั้งพระกายของพระองค์ก็ไม่ทรงเปื่อยเน่าไปคำพูดเหล่านี้เป็นงานเขียนของกษัตริย์ดาวิดจากสดุดีบทที่สิบหกนะครับเปโตรบอกว่าท่านกำลังเขียนถึงพระเยซูประเด็นก็คือว่าสดุดีบทที่สิบหกพยากรณ์ถึงการเป็นขึ้นมาจากตายของพระเยซูคริสต์พระเจ้าเนี่ยไม่ได้ละทิ้งจิตวิญญาณของพระเยซูไว้ในแดนคนตายตลอดกาลก็แปลว่าพระเจ้าพระบิดานำจิตวิญญาณของพระเยซูคริสต์ออกมาจากแดนคนตายและนอกนั้นนะครับพระคัมภีร์ก็พูดต่อว่าพระกายของพระองค์ก็ไม่ทรงเปื่อยเน่าไปก็หมายความว่าร่างกายของพระเยซูที่ถูกฝังไว้ในอุโมงค์เนี่ย ไม่ได้เปื่อยเน่าไปไม่ได้อยู่ในอุโมงค์นั้นตลอดไปแต่ในวันที่สามพระเยซูคริสต์เป็นขึ้นมาจากตายแล้วในวิวรณ์บทที่หนึ่งข้อสิบแปดนะครับยอห์นได้เจอกับพระเยซูผู้เป็นขึ้นมาจากตายแล้วพระองค์ก็บอกเขาว่าเราได้ตายแล้วแต่นี่แน่เรายังดำรงชีวิตอยู่ตลอดไปเป็นนิจและเราถือลูกกุญแจทั้งหลายแห่งความตายและแห่งแดนคนตายพี่น้องการที่พระเยซูถือลูกกุญแจของความตายและแดนคนตายเนี่ยก็แปลว่าพระเยซูมีอำนาจเหนือความตายและแดนคนตายพระเยซูเคยมีประสบการณ์กับความตายพระเยซูเคยอยู่ที่แดนคนตาย แต่พระองค์ไม่ได้อยู่ที่นั่นแล้วพระเยซูเป็นขึ้นมาจากตายณตอนนี้เนี่ยพระเยซูมีอำนาจเหนือทั้งความตายและแดนคนตายพระเยซูเป็นเจ้าของความตาย และแดนคนตายแล้วการเอาชนะความตายของพระเยซูมีความหมายว่ายังไงสำหรับเราที่เชื่อวางใจในพระองค์นะครับยอห์นบทที่สิบเอ็ดบอกว่าพระเยซูตรัสกับนางว่าเราเป็นชีวิตและการเป็นขึ้นจากตายคนที่วางใจในเราจะมีชีวิตอีกแม้ว่าเขาจะตายไปและทุกคนที่มีชีวิตและวางใจในเราจะไม่ตายเลยเธอเชื่ออย่างนี้ไหมมาธาทูลพระองค์ว่าเชื่อองค์พระผู้เป็นเจ้าข้าพระองค์เชื่อว่าพระองค์เป็นพระคริสต์พระบุตรของพระเจ้าที่เสด็จมาในโลกแล้วพวกเราล่ะเชื่ออย่างนี้ไหม